มาแววมาแวว ก็สวัสดีพี่เพื่อนพี่ๆทุกคนนะครับผมสวัสดีลุงป้านาอา ทุกคนนะครับผมก็ค่ำคืนนี้ ผมมากับ location ใหม่นะครับผม location นี้เป็น location วัดนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมจะพาทุกคนมา ล่าท้าผีที่วัดบ้างนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมา เดินสำรวจพิสูจน์กับศาลาสวดศพ นะครับ แล้วก็โกดังเก็บศพนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่า โกดังจะมีศพหรือเปล่านะครับผม ก็ใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะพี่ๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจในค่ำคืนนี้นะครับผม มาขออนุญาตหลวงพี่เรียบร้อยนะครับ <coughs> ใครเข้ามาแล้วนะครับผมเช็คสัญญาณเอ้ยไม่เช็คสัญญาณ เช็คภาพเช็คเสียงให้ผมหน่อยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลย เพิ่มไฟให้นะพี่ๆนะ อุ๊ยโหนึกว่าบันได ที่นี่นะครับไม่ต้องเล่าประวัติอะไรมากมายนะเป็นสถานที่วัดนะครับ ดวงวิญญาณมีอยู่แล้วนะพี่ๆนะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ที่นี่ไหมเอ่ย อุ้ยไม้เก่ามากเลยอุ้ย ผ่านขยับทุ่น สวัสดีครับ อุ้ย เฮ้ย ดวงจิตวิญญาณ ถ้ายังอยู่นะ อุ้ย มาสื่อสารหน่อยนะครับ ผมไม่ อยากจะรบกวนอะไรท่านมากมายนะ แต่วันนี้อยากจะมา ลอง โอ้ยทุกคนมีโลงด้วยวะ เอ้ย ขนลุกสู้เลย มีพวงหรีดด้วยทุกคน ดวงวิญญาณ ที่นี่มีไหมครับ เสียงอะไร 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 ที่นี่คือศาลาสวดสวดศพนะพี่นะ ถ้าคืนนี้ ทุกคนเห็นอะไรนะครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์มาบอกกันนะพี่นะ เฮ้ย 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 ผมอยู่ไกลมาก ไอ้นี่ลั่นเฉยเลย สวัสดีครับ ที่นี่มีดวงวิญญาณไหมเฮ้ย ทุกคนขนลุกมากพี่พี่ ขนลุกมากครับ ดวงวิญญาณนะครับ ที่อยู่ศาลาแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายรายการนะครับ ผมไม่ได้มา ลบหลู่แต่อย่างใดนะ ก็ช่วยออกมาปรากฏร่างปรากฏกายนะครับ ให้คนทั้งโลกได้รู้นะ ว่าโลกหลังความตายนั้นยังมีนะครับผม ทุกคนตรงนี้มันคืออะไรวะ มันคือโรงเย็นเหรอ มีเสียง เหมือนคนทำอะไร อันนี้มันคืออะไรวะทุกคน เหมือน เหมือนมันเป็นแท่น เฮ้ย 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 เห็นปะ มีคนไหมครับ เฮ้ยทุกคน ลง อุ้ยมันหนักมากทุกคน อุ้ย เฮ้ย ทุกคน ผมได้กลิ่นเหล้า ผมได้กลิ่นเหล้าอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมันมีกลิ่นเหล้าทุกคนแป๊บนึง ขนลุกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ น่าจะเป็น อุ้ย ทุกคน ทุกคนครับ อันนี้คืออะไร พี่ๆลองคอมเมนต์มานะครับ ผมว่าน่าจะเป็น แท่นเอาไว้ วางลวงนะครับ หมาหอนแล้วทุกคน ตอนนี้หมาหอนแล้วนะครับ เฮ้ย ผมไม่อยากจะท้าทายอะไรมากนะทุกคนนะ เราก็ไม่อยากลบหลู่อะไรเขามากนะ แต่เราก็อยากรู้นะครับว่า วิญญาณยังเขายังอยู่หรือเปล่านะทุกคนนะ เอาไงดีทุกคน อ่ะทุกคนคอมเมนต์มาอยากให้ผมลอดใต้วางขานะครับ เดี๋ยวผม จะลองลอดใต้วางขาให้นะพี่นะ นี่แหละกับโลงศพนะครับผมเรา จะเล่นกับโลงศพนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเชิญดวงจิตวิญญาณนะครับผมที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับ ช่วยออกมาปรากฏร่างปรากฏกายนะครับผม ให้คนทั้งโลกได้รู้นะว่าพวกท่านยังมีอยู่จริงนะครับ เพราะโลกหลังความตายนั้นยังมีอยู่จริงนะครับผมก็ช่วยออกมาสื่อสารนะครับ โผล่ร่างปรากฏกายนะครับผม ให้เราได้รู้ได้เห็นนะพี่ นะ สุปีนานัง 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 จิตเจรุนิ จิตเจรุนิ เงาใครวะเฮ้ย เฮ้ยเงาใครวะ เงาแท่นอันนี้หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนเห็น เห็นเหมือนผมไหม ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเงา เงาแท่นอันนี้หรือเปล่า แต่มันเหมือนมีเงา เงาเหมือนคนยืน เฮ้ย ทุกคน รออีกรอบไหมรออีกรอบดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนผมไม่แน่ใจว่ะว่า มันเป็นแท่น เป็นเป็นแท่นไอ้ที่เขาเอาไว้ วางรูปหรือเปล่า ฮะ ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณนะครับยังอยู่ ข้างโลงเมื่อกี้ถ้าใช่นะครับช่วยออกมากดล่างให้เห็นอีกทีได้ไหมครับ ให้ทุกคนได้รู้ว่าว่า นั่นคือวิญญาณนะ ทุกคนเห็นอะไรบ้าง นะ นะ เห็นไหม ไอ้เหี้ย น่ะมันเหมือนคนยืนจริง มันเหมือน พี่พี่ อุ้ยขนลุกว่ะ ไม่รู้ว่า ตาผมจะฝาดหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นแท่นดำอันนี้ หรือเปล่า แต่มันเหมือนมีคนยืน เนี่ย อุ้ย ขนลุกว่ะทุกคนอันนี้เป็น ครั้งแรกที่ผมมาแบบ สำรวจวัดแบบจริงๆจังๆเลยนะ แล้วมาคนเดียวด้วยพี่ คือ แม่งโคตรน่ากลัวนะครับ ดวงจิตดวงวิญญาณนะครับถ้ายังอยู่นะอุ้ย อุ้ย มาแล้ว ทุกคน หมาหอนหมาเห่าแล้วทุกคน โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกคนไปโกดังเก็บศพนะครับเดี๋ยวเราเดินกันไปเลยดีกว่านะครับ อืม เสียงเหมือนลงขยับเลย จิตวิญญาณ อืม อุ้ย อุ้ย เราไปเหยียบอะไรของเขาเนี่ย ทุกคน สถานที่วัด ตอนคืนน่ากลัวมากครับ ก็ใครเข้ามาแล้วขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้พี่นะ ใครอยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้นะครับเบอร์บัญชีพร้อมเพย์ อยู่ใต้คลิปนะพี่นะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะครับผม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะพี่นะ อุ้ย หนุ่มวิญญาณอย่ามาหยอกเล่นกันอย่างนี้นะครับ ผมมาดีนะ ก็ช่วยออกมาให้เห็นนะครับ ถ้าพวกท่านยังอยู่นะ ออกมาให้เห็นนะครับ ห้องน้ำทุกคน เฮ้ย ไม่มีใคร เฮ้ย เสียงอะไร มีใครไหมครับ เฮ้ย ทุกคน มันไม่มีลมนะครับ อย่ามาหยอกกันอย่างนี้นะดวงวิญญาณ ออกมาให้เห็นกันจังๆจังๆเลยนะ ทุกคนจะได้รู้นะ ว่าวิญญาณยังมีอยู่จริงนะ ทุกคน นี่นะครับ โกดังเก็บศพฝากศพนะพี่นะ น่ากลัวมากอะตอนเนี้ย วิญญาณ สัมภเวสีทั้งหลาย อยู่ไหมครับ วันนี้ หลวงพ่อเขามาเปิดให้แล้ว อุ้ย อะไรวะ มีบาตรด้วยทุกคน เฮ้ยตรงนี้ลมลมเย็นมากทุกคน ขนลุกเลยอะ โอ้ตรงนี้มีศาลมีศาลด้วย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ โอ้ยทุกคน เอาไงดีวะ ทุกคน คือ ตอนเนี้ยผมอยู่ตรงข้างหน้าโกดังแล้วนะครับผม ซึ่ง ข้างหน้าโกดังนี้นะครับ จะมี ศาลนะครับที่ อยู่ตรงนี้นะ เป็นศาลที่พังแล้วนะครับนะครับผม เอาละครับผมใครเข้ามาแล้วนะพี่นะ ในคลิปนี้ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะผม คลิปหน้านะครับอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์ มาใต้คลิปนี้นะครับผม ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องตี๋ล่าผีนะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ในบัญชีพร้อมเพย์นะครับ อยู่ใต้คลิปนะพี่นะก็กราบขอบพระคุณนะครับ อ่ะ อยากให้ทำอะไรนะครับคอมเมนต์มานะครับใต้คลิปนี้นะครับ แต่คลิปนี้ ผม จะเดินเข้าไปนะครับ แล้วจะลองตั้งกล้องข้างใน สักหน่อยนะครับ โอเคนะพี่นะ เราก็ไม่รู้ว่าข้างในนั้นมี ศพฝากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเองนะพี่นะ แล้วเราต้องมุดเข้าไปด้วยนะครับผม ข้างหน้านี้มีของไหว้นะครับ โกดังโคตรเก่าเลย ซึ่งผมมาเปิดแล้วนะครับ มันได้แค่นี้นะพี่นะ เพราะสนิมมันกินแล้วนะครับผม โอ้ย ทุกคน เอาไงครับทุกคน ใจผมเข้านะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจครับคืนนี้นะพี่นะ เดี๋ยวผมจะเอากล้องเข้าไปก่อนนะครับ ทุกคนทางเข้ามันต้องมุดเข้ามาวะอุ้ยทุกคนเข้ามาเราก็เจอกับโลงเลยอุ้ยขนลุกขนลุกขออนุญาตนะครับดวงจิตดวงวิญญาณนะที่อยู่ณที่แห่งนี้นะผมขออนุญาตนะครับผมไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดนะครับก็ช่วยปรากฏร่างปรากฏกายให้คนดูเห็นนะครับผมตรงนี้เฮ้ยเสียงใครทุกคนคิดว่าได้ยินไหมได้ยินไหมตรงนี้มีอยู่โรงหนึ่งนะครับเราจะไม่เปิดนะครับทุกคนอุ้ยขนลุกว่ะอุ้ยบรรยากาศได้มากครับบรรยากาศได้มีป่าอันนี้ด้วยอะทุกคนอุ้ยทุกคนมีอีกโรงอ่ะสวัสดีนะครับดวงวิญญาณทั้งหลายผมไม่ได้มาลบหลู่นะทุกคนขนลุกมากมีบาตรมีบาตรด้วยนะข้างในผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาเอาบาตรไว้ในนี้นะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะตั้งกล้อง บริเวณนี้ เดี๋ยวเราลองสื่อสาร ดูนะครับว่า จะมีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่า นะครับ โอเค ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับถ้าพวกท่าน ยังไม่ไปเกิดนะครับก็ ช่วย แสดงตัวแสดงตน ให้คุณทุกได้เห็น ให้ได้สัมผัส ให้ผมได้สัมผัสนะครับ ว่า โลกหลังความตาย มันยังมีอยู่ นะครับ เราจะฟังเสียงให้พี่นะ ตอนนี้ผมอยู่ข้างในคนเดียว นะครับ ลองรอหลวงพ่อท่านออกหาด้วย สุปีนานังสุปีนานังสุปีนานังจิเจรุนี้จิเจรุนี้จิเจรุนี้ สัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินัง ช่วยออกมาปรากร่างปรากฏกายนะครับให้คนทั้งโลกได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสนะครับว่าโลกหลังความตาย นั้น ยังมีนะครับ ถ้ายังอยู่นะออกมานะครับผม เสียวมากพี่ เสียวหลังมากครับ โอเคครับพี่ค่ำคืนนี้ เดี๋ยวขอตัว ออกจาก ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ บอกเลยว่ามันน่ากลัวจริงๆนะครับผม วันนี้ ทุกคนเห็นอะไรกันหรือเปล่า นะครับ ผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับวันนี้ แต่ ไอ้ตรงที่ผมก้มลอดใต้หว่างขา ที่มันเหมือน แท่นที่ใส่รูปอะทุกคน เออ มันเหมือนมีเงา คนยืนอยู่ข้างโลงเฮ้ย โอเคพี่ เดี๋ยวเรา ขอออกจากพื้นที่ก่อนเลยนะครับ โอ้ย ทุกคน ผมออกไม่ได้ ทุกคน รันทดมาก โอเคพี่ กว่าจะออกมาได้ โอเคครับพี่ๆก็ ค่ำคืนนี้ ค่ำคืนนี้ผมก็ขอตัวลากลับก่อนนะครับผมก็ ครั้งแรกนะครับที่เราได้มาเจอโกดังฝากศพที่เป็น ช่องช่องนะพี่นะก็เป็น โลแรกคลิปแรกของเรานะครับผมก็ใครที่ชอบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ค่ำคืนนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมก็ดึกมากแล้วนะครับ บอกเลยว่าน่ากลัวนะครับผม เหมือนมีเสียง เสียงคนแก่ด้วยนะ ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับผมก็ครับคืนนี้ ขอตัวลาก่อนนะ ใครอยาก donate ก็ donate มา support ได้นะครับผมในค่าน้ำมันเดินทางเล็กน้อยๆนะพี่นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย โอ้ย น่ากลัวมาก